ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยจ้า ค่ะมื้อนี้สิได้มาถามความฝันตาปืดเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าตาปืดเพิ่นฝันดีคักดีแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะ ไป สัมผัสตาปืดพร้อมกันเลยจ้า
เพราะผมเห็นเงี้ยงมันผมเลยไม่กล้าจับ
ขึ้นมา โอ้กลัวเหี้ยงกลัวเหี้ยงปลาดุกเนาะ
ผมกลัวมันตำผมเลยไม่จับ
แต่เห็นแต่ไม่ได้
เห็นว่าเป็นปลาอยู่
ตาปืดสวัสดีค่ะ
อ่าของฝากตะปื๊ดค่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอาหารสำหรับหมูบ่
<laughs>
<laughs> ตาปืดฝันว่ายังไงนะคะขอเล่าใหม่หน่อยค่ะ
มันอย่างนี้ฝนตกมากเลยจุกจุกแจ๊กแจ๊กเลยในฝันนะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงยังมีปลาเยอะตัวขนาดเนี้ย ขึ้นมาจากหนองอ่ะมีหนองใหญ่ๆปลาดุกอย่างเดียวเลยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไต่ขึ้นมาอย่างนี้นะมันเดินอย่างนี้นะมันไม่อยู่เฉยๆมันเดินไป
มีแต่ปลาดุกอย่างเดียวใช่ไหมตะปืด
ค่ะ
อืม
เดินไปจะเข้าป่าหญ้าแล้วมีน้ำฝนแฉะอยู่เลย
ค่ะ
ไอ้ก็นึกในใจว่ามันจะเป็นอะไรวะเขาจะบอกอะไรเราวะ ก็เห็นเป็นปลานะปลามันก็สี่
เอาปลาสี่
ปลาสี่บ่สี่อะไร
ตะปื๊ดตีสี่แล้วโอ้ค่อยละตีสาม
ปลา ดุกถ้าปลาดุกเป็นแปด
เอาเลย ออกไปดูนี่เป็นแปดบ่
ถ้าปลาดุกเป็นแปด
ตาปืดตีเป็นตัวไหน
เอาเราออกไปแล้วนี่แปดอะ
เอาออกได้ออก
แปดออกไปแล้ว83อ่ะ38ออกไปทั้งสองอันเลย38 83อ่ะออกไปแล้ว
เออ
มีสามตัวปลาดุกอ่ะมันขึ้นมาแล้วผมไม่กล้าจับมันหรอกมันกลัวเงี้ยงมัน
ปลาดุกสามตัว ก็สามงวดก่อนมันออก38ใช่ไหมทีนี้มันจะออก83
ครับ ผมออก83ไปแล้วไงออกไปทิ้งแล้ว 83อ่ะ
สองทีแล้วเด้อ
สองทีแล้ว
สองทีก็กลับมาออกอีกก็ได้เป็นเลขล่างเลขบน
สองทีแล้ว เที่ยวนี้มันต้องออก88เพราะมีแต่ปลาไง
โอ้ 88
สวัสดีค่ะตาปืด
8 กับ1สวัสดีจ้ะ
ฝันดีใช่ไหมคะเมื่อคืน
ฝันว่าลืมเป๋าตังไว้บ้านไม่ได้เอามา
<laughs>
ครับ ครับนั่นแหละ ฝันว่าเอ๊ะผมลืมเป๋าตังไว้บ้านลืมเอามา
ถ้าตีเป็นตัวเลขก็ตีเป็น88ใช่ไหมแต่เปิด
81ทีเพราะว่าน้ำไงน้ำฝนไง
โอ้น้ำหนึ่ง หนึ่งแปด ถึงเป็นแปดกว่า
แปด
ในฝันนี่ฝนมันตกกระเด็นอยู่เลยนะฝนนั้นลงปึ๊กปึ๊กปึ๊กที่พื้นกระเด็นขึ้นจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ครับผม
ปลามก็ขึ้นมาเนาะ
อืม
ตามธรรมชาติเราขึ้นไหมป่า ถ้าฝนตกเยอะๆมันขึ้นนะพระอาจารย์
ไม่ ถ้าหน้าฝน ใหม่ๆนี่ขึ้น
แบบเนี้ยในหน้าวัดเนี่ยมันก่อนนะเขาเห็นปลาช่อนนะมันขึ้นมาจากหนองน่ะ
มัน
มันจะไปไหนก็ไม่รู้นะแต่มัน
จะข้ามไปลงที
เหร่อ
คลองใหญ่
คิดว่ามีน้ำใหม่มาให้มันใช่ไหม เอ๊ะฝันว่าไงมันฝันอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเนาะอาจจะกอก็ย่อมาจากกินนะ ไม่งงมากเลยเมื่อคืนผมเห็นชัดเจนเลยนะเห็นปลาเนี่ยชัดๆเลย
ปลาดุกใช่ไหมคะตาปื๊ด
จับเป็นปลาดุกมาไม่กล้าจับมันโกงเงี้ยงมัน
สาม สามตัว
ผมไม่กล้าจับสามตัว ตัวแรกดิ้นมาสองก่อนแล้วไปแค่ดิ้นมาอีกตัวนึงอีกมันดิ้น
มันขึ้นบก
ปลาดุกขึ้นจากน้ำ
ขึ้นมา มันไม่อยู่เฉยนะพระอาจารย์มันเดินอย่างเงี้ยเดินเงี้ย เดินไปอย่างเงี้ย
โอ้มันเดินไป
มันเดินไปเงี้ยเนี่ยมันเดินมันเดินไปเงี้ย
มันลอยไป
เดินไปที่พื้นดินนะ แล้วก็มีน้ำแช่ตัวมันอยู่แฉะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยเอ๊ะมันจะออกอะไรวะ
มีสามตัว
แต่ถ้าสมมติเขาปล่อยวันที่9นี่แล้วเลขมันตรงกันนี่เอากระหน่ำเลยแหละ
เอ้าปล่อยงวดนี้ปล่อยเลยจะปื้ปล่อยก่อนเลยปล่อยก่อนวันที่ 9วันที่5
ผมปล่อยก่อนไม่ได้เดี๋ยวพระอาจารย์ด่า
<laughs> ไม่ใช่ตีปัญหาไงตีปัญหา
ที่ปัญหาให้หน่อยตาปื๊ด
ตีปัญหาให้ไม่ใช่ปล่อย
ที่ปัญห
ความฝัน
ตีปัญหา
าอะไรก็ไม่รู้เลย
ความฝัน
ปลาดุกนี่ก็8ใช่ไหม
ไม่ใช่จระเข้แขนด้วนบอก
83 183เนาะ
ใช่ไหม183
เอา183
เป็นอย่างนี้บอกมันจะเป็นอย่างนี้บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอาจจะผมไม่ได้เซียนแบบนี้หรอกผมไม่รู้เรื่อง
ครับผม 381ถ้ากลับกัน
เหรอ
ครับผม
อ๋อ ท่าน98 พารวยนี่ชำนาญมากเลยนะ
183
กลับนี่
ชำนาญ
อย่าเอาเลขคูณไปด้วยนะเดี๋ยว
ตีความฝัน
YouTube ปิดนะ
<laughs> ที่ความฝันของตะปื๊ดครับผม น้ำก็1น้ำฝน1ทีนี้ปลาก็8ปลาดุกนะไม่ใช่ปลาเกล็ดปลาช่อนนะ
ปลาสามตัว
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกเป็น8
ปลาสามตัว
ครับ
3ตัว
ปลาดุกก็เป็นแปดตัวมันไม่มีเจ็ดเนาะ
นะฮะ
ครับ
ครับผม183 318 381ทำนองนี้ครับผม นี่ให้พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผม
เอ๊ะแล้วสุภาโดยเขียนเลขอะไรไปทำไมถูกจังเลย73น่ะทำไมถูกเป๊ะเลย
ค่ะ อันนี้ไปส่องอยู่ที่จอมปลวกค่ะตะปืด
สองเมื่อไหร่แล้ว
เมื่อกี้ค่ะ
เราได้เห็นเลขนี้บอก
ใช่
อุ้ย
ครับผม
ทำไมเป็นเลขนี้อีกวะมันกินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ทีนี้มันจะลงมาเป็นเลขล่างไง
นะเอ๊ะแปลกจริงๆ
เมื่อก่อนเป็นเลขบน
ครับ แล้วพระอาจารย์จะชุมกับท่านสำเร็จแล้วบอก หลวงพ่อน้อยมานี่หน่อย
ครับผม
ฝนนี่เป็นหนึ่งเนาะค่ะตะปืด
ไม่รู้เหมือนกันนะฝนอาจจะเป็น
น้ำฝนนี่เป็น 1
น้ำฝนเป็นหนึ่ง
4
น้ำเป็นหนึ่ง
เนี่ยหลวงพ่อน้อย
ปลาเป็นแปดเนาะค่ะมาสามตัวเนาะค่ะเนาะ
81 มีพระองค์หนึ่งไปทำใบสุทธิแล้วปรากฏว่าเขาจะให้ตอนเย็นวันเนี้ย
ถ้าปลาดุก3 ตัวก็
เขาทำให้ตอนค่ำๆแล้วแกไม่ยอมกลับมาให้ผมกลับมาคนเดียว
ถ้าจะตีตาปื๊ดก็เอา 9 ใส่93 98
แกไม่ยอม
ค่ะ
เลข
กลับมา
ตา
2 ตัว
จากวัดพระแท่นแกให้ผมกลับมา
ปืดเป็นหยังเป็นเก้าบ่
ตะปืดเป็นเก้าบ่
คนเดียวเนี่ย
เป็น 9
พ่อ
แล้วจึงนี่ผมไปรับแกอีกอ่ะ
เพราะว่าคนอายุ
แล้วทำไมไม่มา
9
ไม่รู้แกไม่มา
ถ้าคนหนุ่มยังไงนี่
บอกอาจารย์หน่อยเลย
แกก็จะให้ไปรับอีกตอนเย็นนู่นแหละ
ครับผม
ค่ะ
ว่าไงท่านตีเอาเองเด้อแล้ว
ครับขอบคุณครับผม
น้องสุว่าเอาเองเด้อน้องสุเด้อผมไม่รู้เรื่องหรอกพวกเนี้ย
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เมื่อก่อนนี่นะ
ซึ่ง
ตะ
ตอนออก479นะผมเห็นว่าเทวดาเอาเลขมาวางหน้าประตูออกเป๊ะเลยอะ
นั่น
โอ้โหเอากลับขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไร แต่เห็นแบบนั้นจริงๆเมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นแบบเนี้ย เนี่ยมันวิ่งไปนะปลาไม่อยู่กับที่นะมันอย่างเงี้ย
อืม
อย่างงี้
ปลามันวิ่งอยู่อย่างเดียว
ไปมันไปอย่างเงี้ยเนี่ยแทก
มันวิ่งคู่กันไปเลยบ่
ไม่สองตัวอยู่ตรงนี้อีกตัวอยู่นู้น
โอ
มั้นแทกไปครับมันแทกเขาเรียกว่าแทกใช่ไหมภาษาไทยอ่ะ ปลามันแทกไปติ๊ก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 บนดินอ่ะ
อ้าวเพิ่มอีกแยกกันก็ 12
มันไปบน
12บ่
1 2
มันแยกกันตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นตัว
812 812บ่
812 812 813โอเค
ครับเอาเลย
โอเค ลง
เดี๋ยวดูก่อนว่า81 อะไร
แล้ว FC ตีตัวได้นั่นก็ค่
ครับตีกันไปเลย
อยเบิ่งคลิปเอาแล้วครับเนาะเอาไปตีกันแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิป
8 ต้องขึ้นก่อนเด้อเพราะว่าปลา
นะครับ
ครับ
มัน
ปลามัน
เป็น
ปลามัน
ก็ไป
ปลาอยู่แล้วจ้าปลามันขึ้นก่อน
ขึ้นเนาะปลามันขึ้นก่อน
ปลามันขึ้นจากหนองมาหนองมันเป็นหนองใหญ่ที่มันเคยอยู่อาศัยมานานแล้วไง
ครับผม
และเดี๋ยวนี้มันก็เลยขึ้นมาดูพวกเราขึ้นมาดูฝน มันน่าจะเห็นฝนใหม่อ่ะนะมันก็เลยมา
ครับผม
โอ้มีคนให้อาหารน้อยมาเพียบเลย
ครับท่านผู้ชม ซึ่งตะเฟืดกับฝันดีครับเมื่อคืนนี้คือคืนวันที่ห้า
ครับผมก็ไม่รู้ว่าฝันดีหรือเปล่านะอาจจะฝันไม่ดีก็ได้
คืนวันที่ห้า
ตาปื๊ดชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ฝันเห็นปลาขึ้นจากหนองแห่เฮาครับผม
แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
มีตัวไหนที่ชอบยัง
ฝันเห็นขึ้นมาจากหนองแห่เฮา
ไม่มีอะไรชอบเลยเจ๊ตอนนี้นะ
ไม่มีเลยเหรอ
แอดก็ได้ซอยกันตีนะครับผมซึ่งตีขึ้นมานะครับผมเป็นตัวนี้ตัวเดียวให้ท่านผู้ชม
มีแต่ชอบคนสวยแบบน้องนี่แหละ
ชื่อท่านตีซับกัน6ประตูครับผม
ไม่เอาเขียนตัวใดอีก
ถ้าซับ6ประตูก็8118 8328
8 821
821 นะคะ
313 นะครับผม
ค่ะ
นี่ทำนองนี้ครับผม
ตีกันเอาเองเถอะเด้อผมไม่รู้เลยแบบเนี้ย
จ้า
จริงๆไม่รู้จริงนะเจ๊
มันก็ขึ้นแค่สองแค่นั้น
นี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้าจ้า
จ้ะ
ผู้ชมก็ตีตัวเลข
คิดว่าสิเป็นจังสี่มากกว่า
แล้วเจ๊ทำได้กี่เดือนละ
มันแยกกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เจ๊มาทำได้กี่เดือนละ
ครับท่านผู้ชมที่เขามาแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครับ
4 เดือนหรือเปล่า 4-5 เดือน
ตอนนั้นที่มาหาผมนั้น
เราก็จะได้เสนอ
ปู่ที่อะไรอยู่นะปู่ที่
แนวทางสำหรับแห่เฮากันนะครับผม
ปู่กุแถปู่อะไรนะ
แล้วก็ติดตาม
ปู่ชีพขาว
ปูอะไร
สถานการณ์วัด
ยังอยู่
ปูชีปะขาวยังอยู่
กุดแห่ ได้
เจ้า
ช่วงนั้น
มาเป็นช่องของวัดกุดแห่
ยังอยู่มาเจ้ามานั้นยังอยู่เนาะ
ครับฉะนั้นแล้วทั้งช่อง
จ้าจ้าอยู่
ตอนนี้ FC เท่าไหร่แล้ว
ได้มาติดตามกันส่วนวันที่9นั้นแอดจะได้มาติดตามกันอีกครั้งนึงนะครับผม ว่า
FC เอาดูตัวเลขเด้อ
ค่ะ ดูตัวเลขนะคะ
ดูไปมั่วๆไปเด้อท่านเพราะว่าเราจะเชื่อมากก็ไม่ได้เพราะเป็นความฝัน
นี่เป็นความฝันของตาปื้ดเด้อค่ะ
เป็นความฝันของคนพเนจรคนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นความฝันของพระนี่น่าจะเฮงมากกว่า
183
นี่เป็นความฝันของคนธรรมดา
นี่แหละ ฝันเฮงแล้วค่ะ 821
ฝันตะเปิดก็ฝันแม่นตลอด
นี่คนธรรมดาเด้อ
ตาปื้ดเพิ่นฝันแม่นอยู่เห็นว่าฝันเห็นตัวใดก็สูตรหนึ่งเพิ่นเขียนให้47บ่
แม่นค่ะ
22เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยฝันเห็นผมวิ่งไปซื้อ22อีกเลย ออก422น่ะเป๊ะเลย
นั่น
ฝันเห็นว่าเขาเอามาวางไว้หน้าประตู22 ผมวิ่งไปเลยรถเครื่อง
ตาปื้ดก็ฝัน แม่นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ไปซื้อ
ก็
งวด
22อีก
ฝันแม่นขนาดนี้แล้ว
นี้ยิ่งจะแม่นเด้อ 821นี่
เห็น22ชัดเจนเลยนะแล้วก็วิ่งไปซื้อ22ก็ถูก
แอดชอบตัวนี้เด้อไอ821นี่
นะผมก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ ชอบตัวนี้เป็นพิเศษ แต่ตาปื๊ดชอบตัวไหนเป็นพิเศษคะ
821อะไรก็ชอบเหมือนกัน
821ตาปื๊ดก็ชอบนะคะเนาะ
ผมอยากเอาเลขหนึ่งขึ้นหน้ามากกว่าแต่ไม่รู้แล้วแต่ท่านเถอะ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าน้ำหนึ่ง
ผมอยากเอาเลขหนึ่งขึ้นหน้า
เอาก็กลับอยู่ในนี้ในตัว
กลับไปกลับมาเนาะ
นั่นแหละ
กลับไปกลับมา
ตาปื๊ด
ครับ
เอา
บางคนเขาก็ไปซื้อกลับเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องถูกใครเลี้ยงลูกให้มาเนี่ย
โอ้ยมันโดนไก่
จ้า ตาปื๊ดขอบคุณค่ะตาปื๊ด
เอาใหม่ก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ให้โดนไก่
ค่ะ
แต่นี่เขามี คนขับรถฝากมาถ้าเจ้าสนใจก็มาได้เลย
ค่ะ
นี่มีคนขับรถฝากมานี่แบบนี้
ค่ะ บูชาเท่าไหร่นะตาปื๊ด
อันนี้ของคนขับรถนี่200
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ก็รบกวนตาปื๊ดแค่นี้นะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
299 นี่ 299อันนี้
อ๋อค่ะพระ299นะคะเนาะ
จ้ะ
รบกวนตาปื๊ดแค่นี้เด้อตาปื๊ดค่ะสาธุค่ะสวัสดีจ้า
ขอให้โชคดีขอให้โชคดี แล้วเจ้าจะกลับ
ค่ะนี่ก็เป็นความฝันตาปื๊ดเนาะค่ะฝันว่ามีปลาดุก
ผู้ที่ศูนย์คือนั่น
ขึ้นมาเนาะค่ะขึ้นมาจากน้ำเนาะค่ะแล้วก็มีฝนตก กับทางแอร์กตีเป็น183 821เนาะค่ะเนาะ
ช่องใหญ่เพิ่นไป
ค่ะ FC ตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางแอร์ก็เสนอขึ้นเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้า ค่ะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ